บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกอ่าเมษายนหกห้านะครับสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ขาประจำนะครับเนาะแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาติดตาม ใหม่นะครับสำหรับแนวทางอ่ารัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยนะครับ บ่าวทีก็ขอขอบคุณนะครับเนาะพี่ๆน้องๆสุขูสุคนนะครับเนาะที่ยัง ให้ความไว้ใจกับแนวทางพ่อใหญ่โก๋มมาโดยตลอดนะครับเนาะอ่ะพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นก็ทำเต็มที่นะครับกับสูตรของเพิ่นนะครับเนาะทุกๆครั้งนะครับก่อนนำแนวทางมาวางนะครับเนาะเพิ่นก็คัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะก่อนตัดสินใจนะครับนำแนวทางมาให้บ่าวทีวางให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันนะครับเนาะอ่ะอันนี้พี่ๆน้องๆก็ต้องพิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะมักบ่มักได้ใดก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆสิตัดสินใจกันนะครับเนาะอ่ะฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมผลรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับเนาะสามตัวออก หกหนึ่งแปดนะครับเนาะแล้วก็สองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับ พ่อใหญ่โก๋มกะหลุดไปสำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับเนาะอ่ะบ่าวที่ก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ เพราะว่าอ่านี่ก็เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรนะครับเนาะพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นบวกลบคูณหารมาแล้วบ่าวที่จึงนำอ่าแนวทางให้มาวางให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันนะครับเนาะอ่ะแนวทางก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะอ่ะฝากพี่น้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดมาแน่นะครับเนาะเพิ่นสินำความเฮงความปังมาตอนมาฝากพี่ๆน้องๆได้
สำหรับ
อีกบ่นะครับเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนหกห้านะครับเนาะอ่ะบ่ว่าหลายอย่าห่างบ่ที่ขอนำพาพี่ๆน้องๆลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับเนาะอ่าสำหรับนะครับเนาะคลิปนี้บ่ที่ก็ยังบ่ได้ชี้ได้เน้นให้มานะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะเอาไว้ใกล้ๆแล้วบ่ที่จะมาชี้มาเน้นให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะบ่ที่ก็จะนำขอวางอ่านแนวทางให้พี่ๆน้องๆได้ชมตัวเลขกันไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวบ่ที่จะมาชี้มาเน้นมาฟันให้นะครับเนาะว่าพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นมักตัวใดเน้นตัวใดมานะครับเนาะอ่ะ ฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ชุดสามตัวเด่นกันก่อนนะครับเนาะอ่าเพิ่นให้มาทั้งหมดกับสามชุดอีกคือเก่านะครับผมเนาะมีสามเจ็ดห้า
เนาะ
ห้าแปดเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดหกนะครับเนาะสำหรับอ่าชุดสามตัวเด่นชุดแรกนะครับเนาะ อ่าแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ชุดสองตัวเด่นนะครับเนาะอ่ะ สำหรับอ่าคลิปนี้เพิ่นให้มาทั้งหมด ชุดเดียวนะครับเนาะมี แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดหก แล้วก็เก้าหกนะครับเนาะอ่าสำหรับสองตัวนะครับเนาะสำหรับชุดสองตัวเพิ่นให้มาชุดเดียวนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะแปดหกนะครับเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกอ่า เมษายนหกห้านะครับเนาะอาทิจังใดจังใดคันมีอาการเปลี่ยนแปลงอีกที่หนึ่งกะเดี๋ยวว่าที่จะนำคลิปมาลงให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาตัวเลขกันในโอกาสต่อไปนะครับผมเนาะ อ่ะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้มาขอให้มานะครับสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะอ่ะ พี่ๆน้องๆจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับเนาะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับบ่าวที่ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ทุกการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจอ่า ทุกกำลังใจจากพี่ๆน้องๆนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับเนาะอ่ะบ่าวทีก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปอ่าดีๆแนวทางเด็ดๆสูตรพ่อใหญ่โก๋มมาให้พี่น้องได้ชมกันในโอกาสต่อไปนะครับเนาะอ่ะว่าจาใดบ่เหมาะบ่ควรนะครับเนาะหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่าวที่ก็ขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะเจอกับผมเป็นประจำนะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์กับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะส่วนเสาร์อาทิตย์บ่าวทีก็จะได้นำแนวทางรัฐบาลไทย อ่ะมาฝากพี่ๆน้องๆในโอกาสต่อไปนะครับผมเนาะ อ่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ